An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I.
สวัสดีครับก็พบกันในรายการ RPGGamer TV ครับวันนี้จะมานี่ครับบ้านผมเองครับดูดิครับเดินมาเจอพีระมิดครับในเซิร์ฟออนไลน์นั่นเองไม่รู้ครับเดินมาอยู่ที่พีระมิดครับดูกำลังฟังปราสาทหอคอยมาอะไรไม่รู้เนี่ยแล้วก็พีระมิดก็ไม่มีอะไรครับวันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟนี้ครับดูปืนครับเขามีปืนแจกด้วยเนี่ยแรงมากเลย sniper ครับมันมีในเวอร์ชันตอนเลยสองฟู M16 นี่ เพียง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 แรงนะครับแรงแรง โอเคเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวไปบอกวิธีการกินฟรีอะ อยู่ไหนลงมาเด นี่ครับวิธีปืนเอาวิธีการไปเอาปืนฟรีตามมาครับ อยู่ทางนี้ครับทางของไฟยับอยากวิ่งเร็วก็ต้องกดยิงครับ แล้วมันก็จะดีครับ ก็คนที่อยู่ในห้องคุยแล้วไง นี่ครับปืนครับกดเอาตรงนี้ครับ เนี่ยกดดีครับคลิกขวาครับโอเค โอเคครับปืนครับแล้วก็จะของฟรีจะไปดูประตูว่ากัน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปตีบอสกันไปตีบอสกันไหมไปตีบอสกันเถอะไปเรามีปืน เก็บตังค์ซื้อ protect ทางไหนวะนี่ไงบอส <laughs> อันนี้คือเติมตังค์ซื้อ protect ตีบอสอยู่โน่นบนโน้นเนี่ย เซิร์ฟนี่ spawn สวยมาก เมื่อกี้เจอ Herobrine หนึ่งตัวครับ ไอ้ shop ดู shop นี้เขาทำ shop ได้สวยมากเลย มีมงมีหมดด้วยครับมีของหมดด้วยดูดิมีของหมดด้วยจะบอกให้หาวะ มีหมดด้วย แล้วกดดู money ไปด้วยว่ามีเท่าไหร่ money มี30 บาทครับไปกันไม่ต้องอยู่โฟนี้ละ เฮ้ยแฟนฟังเก็บต้นไม้ดิอย่างสวยเลยอย่างสวยเลยเห็นต้นไม้ไหมสีชมพูอ่ะ ตามมาตามมาตามมา ครับ อลังการงานประกอบครับ งานบล็อกเนี่ยจะปาประตูวับกระเป๋าลงครับเล่นได้2วันเลยเพิ่มนี้ เฮ้ยเดี๋ยวไปรีวิว S4 League ไหม เอามาจบคลิปนี้เดี๋ยวไปรีวิว S4 League ดีกว่า แต่ว่าไอ้สปาทางนี้สปานี้ ขนาดคนเล่นเองยังลืมอ่ะโอ้ ปิดให้เขาหน่อย เดินตามมาครับเดี๋ยวจะปาไปตีบอสกันอ้าวตากล้องหาย ตากล้อง อยู่ไหนอะ ตากล้องถึงอะไรวะ
ชิบหายเซิร์ฟเหี้ย
ตากล้องโอ้โหสุดยอดจริงๆนะตีบอสไหนวะตัดไม้ ลาผี วับ
ฮะเมื่อกี้ก็บอลไม่เหรอ
เอาไปบอส ตีบอสมาแล้ววับตีบอสเลย เหม็นมีตัวอะไรสักตัววะโอ้โหอย่าไปฝืน เลยระวังนะเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยระวังนะ มันมีตัวอะไรวะ เกิดดีเกิดดี เฮ้ยเจอดับทองอันหนึ่งดับทองได้อันหนึ่ง ไหนครับบอสเบิร์ดไม่มีสักตัวเลยเนี่ย โอ้ต้องเงียบไปเนี่ย <laughs> โอ้ยแย่คือเฮ้ยตัวนู้นโคตรโหดอะ โอ้ขนาดโหดยังตายโอ้ โอ้ เออแล้วบอสอยู่ไหนวะ ติดตั้งไว้ชอบอยู่ เออมาอีฟอง โอ้ยามานะโน เฮ้ยเจะพอมีลุมมั่วตายก่อนจ้าที่ไม่ช่วยนะครับคุณเสื้อแดง คุณแบงค์อะตะกี้คุณแบงค์มาช่วยโอ้โหมั่วตายกันเลยทีเดียว เป็นกลุ่มคนเสื้อแดง กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดต้านโอ้โหตายครับ จบเลยจบเลย
เออตาย
จบเลยเดี๋ยวเขาไปตีบอทเดี๋ยวอัดคลิปต่อไปค่อยอัด เดี๋ยวคิดอัดต่อไปค่อยไอโฟลีกเนาะ คลิปต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวไปตีบอสตี เดี๋ยวไปตีบอสต่อดีกว่ามันเลย จะไปตีบอสกับผมว่า บอสไม่หา เดี๋ยวผมไปตีบอสนะครับ โอเคโอเคจบวันนี้บ้านค่อยสปาวมาก็ได้ โอเคอยู่ไหนอ่ะ ท่านรางวัลเหรอ เขาจบรายการเนี่ยนี่ ถ้าเจอกันข้างหน้ากับไอเกมเอฟโฟลีนะครับก็ขอจบรายการแค่นี้นะเดี๋ยวเอฟโฟลีจะต่อไปเจ๊บัดเด อันนี้เป็นภาคสุดท้ายของ Minecraft นั่นที่เราจะทำ นะครับก็ขอแค่นี้ไปปฏิบอสต่อไปบัดเดียบ๊ายบายนี่แขกรับเชิญนะ